ดูจังหวะเสิร์ฟปั่นของเจ้าตุ๊ต๊ะเมียนมาครับว่าเสิร์ฟกินค่ายบ้านบะขามได้กี่ลูกครับ
เสิร์ฟปั่น เสิร์ฟปั่น 1-0 ตุ๊ต๊ะเสิร์ฟ ตุ๊ต๊ะเสิร์ฟ นี่แหละครับปัญหาครับ โอ้โหตอนนี้ตลาดหุ้นฝั่งพม่าเป็นต่อแล้วครับมาดูจังหวะเสิร์ฟเปิมปัน2-0เปิมปันไปแล้วครับโด เปิมปันไปแล้วครับโด โอ้โหเฮฮากันลั่นครับ ตุ๊ต๊ะเสิร์ฟ3-0 3-0ลูกลงครับ4-0เสิร์ฟลงมุมแคบๆครับ5-1โดโดประขามเปิดไม่ดีครับมาร์คชงห่าง โดโดเตะออกหลังไปเยอะครับ6-1ครับ ตุ๊ต๊ะ เสิร์ฟ โด เสิร์ฟ โด โอ้โหกินลูกเสิร์ฟอย่างเดียวครับ หมีขาวย้ายมาอยู่พม่าแล้วครับตอนนี้ครับ เปลี่ยนฝั่งบ้างครับ ตุ๊ต๊ะเมียนมาเสิร์ฟ เปิดไม่ดีครับโดโดบะขามเตะไม่ข้ามครับ ถ้าท่านไหนไม่เคยได้รับลูกเสิร์ฟปั่นพม่านะครับ จะไม่เข้าใจละครับว่ามันรับยากแค่ไหนครับแอดมินเจอมาแล้วครับ ถึงกับเอารถไปเข้าไฟแนนซ์มาคันหนึ่งแล้วครับ รับยากจริงๆครับ8-5ครับ ตุ๊ต๊ะเมียนมาเสิร์ฟ ตุ๊ต๊ะเมียนมาเสิร์ฟโอ้โหลูกไซด์ลงสวยงามครับ เดินมายั่วหน้าเน็ตครับเจ้าตุ๊ต๊ะครับ ลูกมันไซด์ลงสามเหลี่ยมเลยครับ9-5เสิร์ฟมาโดเปิดซ้ายได้สวยครับ ชงห่าง โอ้โหเจ้าโดเตะเจิดออกหลังไปเลยครับ ฝั่งทางด้านเมียนมาเฮฮากันใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับเมียนมาเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาโดยังเปิดได้ครับ อย่างนี้ จะเหลือเลยครับเฮ้ยอยู่นี้จะเหลือเลยครับเฮ้ยอยู่ โอ้โห เฮฮากันใหญ่ครับ ติดเปิมครับลูกนี้ครับ เตะเต็มข้อโดนเปิมเต็มข้อกลับมาคืนครับ11-5ตุ๊ต๊ะเมียนมาเสิร์ฟ โอ้โห ตุ๊ต๊ะเมียนมาเสิร์ฟ โอ้โห ลูกมันไซส์เห็นครับลูกนี้ครับ 12-8 มาดูจังหวะเปิมปั่น โดเปิดได้ โอ้เตะออกข้างไปเลยครับจบเกมเลยครับ ดูครับจบเกมก็เดินมาขอโทษขอโพยกันครับ